สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ฮานอยพิเศษนะครับวันที่สอง มิถุนายนสูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมานะครับวันนี้หนึ่งมิถุนายนบนออกเจ็ดสามเจ็ด ล่างหนึ่งเจ็ด สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นล่างเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด เด่นบนล่างเข้าเลขหนึ่ง สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจนะครับหนึ่งเจ็ดตรงๆ เด่นล่างนะครับเข้าเลขเจ็ด เลขเจ็ดมาหลักหน่วยล่าง เข้าเลขหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับเลขหนึ่งมาหลักสิบล่าง เด่นบนล่างนะครับเข้าเลขหนึ่งมาหลักสิบล่าง สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ หนึ่งเจ็ด เข้าตรงๆนะครับ ชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติ วันที่ สองมิถุนายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน แอดไลน์กันนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับ ไลน์แอดของเรา ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย ฮานอยมีสองตัวด้วยกันนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับกับฮานอยปกติ แล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับ ก็ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับสำหรับ หวยลาวพัฒนามีสองแนวทางนะครับ แบบเป็นชุดแบบนี้นะครับกับสูตรปักหลัก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ